สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับนายนะครับคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาพูดถึงแบรนด์แผ่น skateboard สองแบรนด์ที่ทางร้านเรานำเข้ามานะครับนั่นก็คือ Sovrn และก็ Jart นะครับเริ่มกันที่ Sovrn ก่อนเลยนะครับตัวแผ่น Sovrn นะครับทำจากไม้เมเปิลเกรดพรีเมียมนะครับออกแบบโดยดีไซเนอร์ที่มาจากทั่วโลกนะครับในแต่ละแผ่นตัวแผ่นนะครับจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นออกไปนะครับที่พอเรามองเข้าไปเราก็จะรู้เลยว่านี่คือแผ่นแบรนด์ Sovrn ครับในแบรนด์ Sovrn นะครับก็จะมีทีมสเก็ตอยู่ด้วยนะครับที่พอมีชื่อเสียงที่เราพอรู้จักกันบ้างคือ Walker Ryan นะครับส่วนตัวแบรนด์นี้นะครับผลิตอยู่ที่ แอล เอ Los Angeles นะครับต่อมานะครับก็คือแบรนด์ Jart นั่นเองครับหรือว่าออกเสียงอีกอย่างคือ Jart นะครับถ้าในภาษาสเปนเขาจะออกเสียงว่า Jart นะครับในตัวแบรนด์ Jart นะครับก็จะใช้แผ่นจากไม้เมเปิลเหมือนกันนะครับส่วนตัวแผ่นจะมีการออกแบบกราฟิกที่แตกต่างกันไปนะครับมีทั้งกราฟฟิตี้หรือว่าจะเป็นแบบมินิมอลหรือว่าอะไรแตกต่างกันไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะมีแผ่นที่เป็นตัว pro model นะครับก็คือแผ่นตัวนี้ครับของ Danny Leon นะครับที่ตอนนี้ทางร้านเรานำเข้ามาด้วยนะครับตัว Danny Leon นะครับตอนนี้เขาก็จะอยู่ในทีมของ Jart เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นตัว อยู่ในทีมของ Red Bull ด้วยนะครับและสำหรับแบรนด์ Jart นะครับเราก็มีทั้ง deck เปล่านะครับแล้วก็แบบ complete นะครับส่วนตัว complete นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่าเขาก็จะมี setup ที่เป็นเหมือนแบบ setup มาตรฐานครับล้อเขาก็เป็นล้อไซส์ห้าสิบสองนะครับเป็นแบรนด์ของ Jart ครับลูกปืน A Brake เจ็ดครับตัวแผ่นก็จะมีหลายไซส์นะครับ truck นะครับเขาใช้ truck ของ Iron ครับก็สำหรับใครที่หา skateboard ใหม่อยู่ครับผมว่า complete ของ Jart ก็เหมาะเหมือนกันครับหรือว่าสนใจอยาก custom แผ่นก็แผ่นของ Jart และ Sovrn ก็โอเคนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจแผ่นของ Jart และ Sovrn นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ Hua Hin Skate Park นะครับหรือว่าเพจ Head Rock Skate Shop ก็ได้นะครับสามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ